ไปคลิปไป
มั่งอันนี้ก่อนเพิ่นสิมั่งลักหัว
เราไปหดข้าวเดี๋ยว
ไปโฮส
จะมั่งลักหัวฮะ
โฮสแล้วจังมาหา
ไปน้ำกันบ่
เออไปทำกันเอาคนละคลิปไปขึ้น
ไปน้ำ ไปสี่เครื่องห้าเครื่องก็ไปแบ่งแบ่งกัน
ถือขวานน้ำพร้อมแล้ว
มามาออกคนละ
ใช้กระคุ
กระมังหางเปใครชอบอันไหนก็
หายปาล์ม
ได้
มาเติมน้ำเนี่ยเราเราเอาอันนี้อันนี้กระมังดำกันได้น่ะ
ฮะ อันนี้เหรอ กระมังดำเห็นมัน
นี่
มันต้องมีหูหูหิวเด้
นี่ไงถัง
เออ มันต้องมีหูหิว
เจมีถังขาย
นี่เติมน้ำนะครับ เราจะไปไหนกันนะครับเดี๋ยว
เอากระติกกระติกกระติก
ติดตามรอติดตามนะครับ
ตอนต่อไป
เนี่ยกระติกรถเนี่ย
ภารกิจด่วนเร่งรัดของลุงพล
เออ ใครชอบอันไหนก็เอาเลยอ่าอีกครั้งหนึ่งมาค่ะ
สองถังกับว่าแล้ว
ครั้งเลยเติมน้ำ
เหลือล้างรถล้างรถก็จะเบิดเสียเดี๋ยวรถทำงานเนาะรถไปทำงานอยู่เดี๋ยวค่อยล้าง
เข้ามาหัว
ม้างหัวนะ
นี่ครับจะอาร์ตเอาละ
แล้ว มีกี่ต้นอ่ะ
สี่หาต้น
หนึ่งสองห้าห้าต้น
ห้าต้น
ไป
หาไม่ต้นไป
เฮ้ยนุขึ้นนุ
ลูก
มา
จักต้นนะนี่คือเอาน้ำไปหลายแท้
เอ้ยอ่าฝากถึงลุงพลนะครับ คลิปนี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเบาในบ้าน
อ่า
นี้เราจะไปไหนกันนี่
ไม่ใช่กันนะ
วันนี้เราจะไปเล่นสงกรานต์
สามอ๋อสิบสามเมษาไม่ได้เล่นเล่นวันนี้ไปแล้วนะครับ
นี่ครับทีมงานนะครับนู่นนี้นะจะอาร์ตได้มุมไหมสวยนี่ครับเอากลับขึ้นกลับขึ้น
มันปลูกไม่แจได้หรอ
ฟังหมด
แนวกกม่วงโอ้กกม่วงเป็นโฮมดีเด้อ
เนียนเลย
เขาออกนี่เสียดายเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาติดก่อนข่อยสิไปลอยเอ็ดบอนไซก่อน
เห็นยังก็
บอนไซ
คืออย่าง
เอาต้นไม้แค่เด้
อ๋อเอาไปเฮ็ดแนวใด
เอาไปไอ
เขาก็ตัดมือตอง
เอาไปแซมบ่
ตัดเอาไปให้มันเอาธรรมดา
นี่นะครับภารกิจเรา
โอ้นี่ครับเขาเริ่มปรุงแล้วครับพี่น้อง งานการหยอดข้าวของเรานะครับรอดูนะครับว่าจะขึ้นว่าซ้ำใดนะครับ
เนี่ยเป็นโฮมพอดีไหมกกม่วงมาปูสารนอนเว้นด้วยเนาะ
วันนี้ โอ้มือกล้องไปอยู่หลังพุ่นซ่องแต่ดากเลยมือกล้องอะไร คนเห็นไหม
ส่งข้างหน้ามันจะตกมันจะล้ม
เมียจะเบิดนะเบิดดีกว่า
นี่นะครับ
โอ้เมียบอกแย่บอก
เอาหดไม่ได้ฟังอีก
เมียเมีย
หมดแล้วเด้อนี่ลุง มารดน้ำนะครับ ตอนนี้เรามารดน้ำรดน้ำให้กับต้นมะขามนะครับ
มีต้นแคสอง
โอ้เหลืออะไร
อ่ามาเจอกันแล้วนะคะ
กลับอีก
นี่นะครับ
ไปทางโน้นแล้วมีความสามารถพิเศษมาก
กลับกล้องกลับกล้อง เรียบร้อยนะครับก็ภารกิจห้องหัวกันสามนาทีหนึ่งสี่นาทีหนึ่ง
ผมไม่ค่อยชอบน้ำใช่ไหม
โอ้มีห้อง
ครับ
กวดน้ำด้วย
รดน้ำเรียบร้อย
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
ถ้าลุงพลได้ดูคลิปนี้ก็
ถ้าลุงพลได้ดูคลิปนี้นะครับจ๋าก็ฝากนี่นะครับ
ต่อไปเราไปทำอะไรเนี่ย
เร่งด่วน
มังหัว
เสร็จแล้วนะครับ
มังหัวนะ
รถ
คอนมีเกียร์นะ
ต้นมะขามกับต้นดอกแคนะครับในแนวรั้วตรงนี้เป็นแนวรั้ว
เงินเดียว เปลี่ยนกันเอา
น้องนี่เมา
โดยมากับ
มาเขาเป็นโซเฟอร์
จ่าเอ็มแล้วก็บ่าวนุนะครับ
ต้นม่วงปลาป่ะเนี่ยม่วง
แม่นหมองปลา
เพราะว่าแนวนี้น่ะแนวเนี้ยมันจะทำให้ร่มนะครับ
เนาะ แต่ว่าบ่เป็นหมากจะเหือได้ต้นนี่
เวลา
นั่นปะ
ต้นไม้โตขึ้นมา
เฮ้ย มีคนมามันเป็นหมากอยู่ด้วยเมื่อวานเนี่ยผู้ใดว่าบ่
สอง สามปีสามปีก็ได้
ไผว่า
ยายนั่นไหม
โตนะถ้ามาถ้าติดนะครับ
ง่ายไหน
ยายที่มาถ่าย YouTube ไหม
แต่ถ้ามารดน้ำทุกวันน่าจะติดนะครับ
แล้วก็สิมาหูบ่ได้เป็นหมากจักเทื่อบักพาบักม่วง
คันอยู่บ้านเลย
วันจันทร์ถึงวัน
ม่วงต้นนี้ให้มันต้องโดน
ศุกร์นี้ก็ต้องฟังครับ
หมากจักเทื่อ
ก็ฝากคลิปนี้ไปถึงลุงพลด้วย ขอสักหมื่นวิวนะ คลิปนี้
จัดวิวต่อวิวต่อ
กี่นาทีแล้ว
หกครับ
อ๋อ
เอาคือเบิดเอามันเบิดนี่
นี่เอาใจเอ็มรถให้หมดเอา
มันสิบ่
รถรถรถนี่
ห่วงโพดบ่
บ่ละ
เอาเลยนำเลย เนี่ยตัวนี้คือ เนี่ยดูดู
งามกว่าหมู่เนี่ย
ดูการชำดูการชำเนี่ยเขาชำมา
เป็นยังไงเอ้ามันคือต้นเล็กแต่
งามกว่าหมู่
นี่นี่เขาเขาปักชำมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่นี่มันหลุดมันหลุดมันหลุด
โอ้ย เอาเป็นปักชำ นึกว่าต้นอันนี้ค่ะ เป็นไม้เฉยๆ
เขาเหมือนเขาจะทาบมา
เอามาสร้างว่าแต่ต้นนี้
บอเขาทาบมาเนี่ย
เออถามว่า
อันนี้
งามกว่าหมู่ตัวนี้
อันนี้เนี่ยคือไอ้
ไม่แห้ง
เฮ็ดไม้ไว้
บอย่ามันใหญ่ขึ้น
ยืนต้น ยืนต้น
มัดไว้บ่ให้ลมพัด
ยึดไว้ ยึดไว้
เวลามันจะหักนี่ความรู้ด้านการเกษตรเข้ามา
หญ้าอยู่ทางนี้ แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นไม้ไปพร้อมไม้คนเหยียบ
น้ำยังไม่หมดนะนี่ ยังเหลืออีกนะ
เหมือนเหมือนมีคนมาลดอ่ะ เหมือนเขาจะเอากอกใส่นี่มาแม่นบ่บ่แม่นหรอกมั้ง
ลุงลุง
ในหมู่บ้านนี่มั้ง
ลุงหดหมู่บ้าน
บอกอ๋อพอดีดิอ๋อ
อืม เพิ่นเอาระดมขวดในรถแกที่มีน้ำร้อนๆแหละ
อืม แสดงว่าก่อนกลับลุงรถอีกนะครับ
นี่ก็ต้นมะม่วง
มะขามหวานบ่นี่มาแต่พุ่นละมั้ง
มะขามมาแต่เพชรบูรณ์
ๆเพชรบูรณ์
อืมอันนี้ว่าเพิ่นไปนะ
อืมมะขามใหญ่เพชรบูรณ์
เพิ่นซื้อมาแต่ตอน
บ่าวนุกก็ไปด้วยเนี่ย
ไปตัว
ที่ไปงานแต่งนะครับ ที่ไปงานแต่งเอามา
เพิ่นคือบอกมาว่าต้นต้นอยู่บ้านบ่มาปลูกไว้วะแล้วเพิ่นสิหอบมาเถอะบ่รอบหน้าเพิ่นสิหอบต้นไม้มาปลูก
ขาขากลับ ได้
เบิดเท่านั้น
อ่า คลิปนี้นะครับ
เอามาผูกเบิดเลย
ก็ไปไปเดินครับเจ้ายังกับหลังนี่อ่ะเห็นหน้า
วัดอยู่ไสวัด
เห็นหน้า
ว่าจะเข้าไปข้างใน
เอ้ยเห็นหน้า
ถอนหัวแล้วนะ
แล้วสิอยู่อยู่บ่
อยู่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 
เราจะเดินกลับนะครับ
ถอนหัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดไปหาอาจารย์ของบ่าวนุนะครับ
หลังจากเสร็จไปหนึ่งภารกิจแล้วภารกิจสองสามก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ว่าวันนี้มีทั้งภารกิจลุงพลภารกิจปูพอง ภารกิจปูพองนี่แทรกภารกิจลุงพลเลยนะครับ
มีแตีเวียกพี่น้องเอ้ย
บริยูซื่อๆนะครับตื่นมาก
ครับเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
หลังจากที่เราลดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปรื้อรั้วนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋าด้วยนะครับสวัสดีครับ
รื้อรั้วให้ปู่ผ่อง
หรือหัวมาดูข้าวที่เราหยอดไว้นะครับกำลังฟง
หน้าไปเลยเนาะข้างใส่
นะคุณลอง
อ๋อไงฟอง
นี่นะครับกำลังขึ้นแล้วนี่กำลังพุรอดประแดดขึ้นแล้วครับนี่
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ